ปุจฉา
วิสัชนา
ครับผมอยากจะเริ่มต้นคำถามด้วยเรื่องของการเมืองก่อนดีกว่าครับเพราะว่าน่าจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างร้อนแรงนิดนึง ผมอยากจะถามหลวงปู่ว่าถ้าพูดถึงธรรมะกับการเมืองสองสิ่งเนี้ยจะมีความสอดคล้องกันหรือว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้างครับ
ธรรมะกับการเมืองเชื่อมโยงกันได้อย่างไรบ้าง ก็บ้านเมืองที่มันยุ่งวุ่นวายแล้วมันลำบากทุกแสนเข็ญทุกวันนี้มันก็เป็นเพราะว่าการเมืองไม่มีธรรมะ ถ้าการเมืองมีธรรมะเอาง่ายๆแค่หิริความละอายชั่วโอตปะความเกรงกลัวบาป มันก็คงไม่มีใคร ป่วยไปอยู่ชั้น14ได้ เป็นครึ่งครึ่งปี ถูกไหม
ครับ
ถ้ามีหิริความละอายชั่วโอตปะความเกรงกลัวบาปก็ไม่มีใครที่โกงบ้านโกงเมืองทำร้ายทำลายบ้านเมืองเอาบ้านเมืองไปด่าอวดให้ชาวบ้านให้ทารกำนันต่างประเทศเขารู้ แล้วก็กลับมาก็ยังละลา มีความสุขได้ คุกตารางก็ไม่ต้องติด ถ้ามีธรรมะก็คงจะไม่มีคนแบบนี้เพราะฉะนั้นการเมืองกับธรรมะจึงเป็นความจำเป็น เพราะธรรมใดที่นักการเมืองไม่มีธรรมะเราก็จะเห็นภาพแบบนี้แหละ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆซ้ำซาก ทำให้บ้านเมืองเสียหายเป็นแสนแสนล้านกลับมาก็ยังล้านลาเดินสบาย ปลอดโปร่งโล่งเบาสบายไอ้คนช่วยชาติกับติดคุกเอาติดคุกเอาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้านักการเมืองมันมีธรรมะเนี่ยมันก็คงจะไม่ต้องให้ชาวบ้านก็ต้องไปเดือดร้อนขนาดนั้น ฉันเชื่อว่าคนที่ออกไปประท้วงออกไปทำให้นักการเมืองได้มีจิตสำนึกรับผิดชอบเนี่ยนะ ฉันว่าเขาเป็นผู้เสียสละนะเพราะถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาไม่ได้อะไร เขาไม่ได้อะไรนอกจากไม่ได้อะไรแล้วอาจจะได้คุกได้ตารางกลับมาแต่นักการเมืองเวลามันทำอะไรเนี่ยมันได้อะไรนะ คุณว่ามันได้ไหม
ได้ครับ
มันได้ เอาคุณช่วยฉันบ้างสิอย่าเอาแต่ฉันคนเดียวเนี่ย นักการเมืองได้ไหมคิดว่าได้ไหม
ผมคิดว่าได้ครับ
คิดว่าได้เพราะฉะนั้นเมื่อมันได้ แล้วสิ่งที่มันได้ไปกับสิ่งที่มันให้กับประชาชนมันตรงกันไหม มันเท่ากันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องแสดงออกว่ามันไม่มีธรรมะถ้ามันมีธรรมะมันก็จะรู้สำนึกว่า เมื่อไหร่ที่เราควรได้และเมื่อไหร่ที่เราจะควรให้แต่มีแต่ได้กับได้อะนักการเมืองอะไรที่มันจะให้มันก็ยาก
ครับ
ไม่ต้องเอาอะไรมากอะฉันอุปถัมภ์โรงเรียนทางภาคเหนือไว้หลายโรงเรียน ชาวบ้านเด็กนักเรียนไม่มีน้ำจะใช้เพราะน้ำใช้น้ำประปาภูเขา แล้วก็นักการเมืองก็ใจดีมากซื้อเครื่องกรองน้ำไปให้ไปตั้งไว้เดือนเดียวราคา 600,000 บาท เครื่องกรองน้ำเทวดาอะไรก็ไม่รู้ 600,000 บาท ใช้ได้เดือนเดียวเจ๊ง แล้วไปแจ้งบอกให้มาซ่อมจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมปีกว่าละ พวกเด็กนักเรียนก็เดือดร้อนละทีนี้ไม่มีน้ำจะใช้ก็ต้องจะใช้น้ำก็ต้องเอารองน้ำที่ขุ่นข้นที่ไหลมาจากภูเขาว่าเอามากรองรองไว้แล้วก็เอาสารส้มแกว่ง
ครับ
โอ้โหเด็กนักเรียน200กว่าคนกว่าจะเข้าแถวแกว่งอาบน้ำสำส้ม ใช้เวลาตั้ง4 ทุ่มกว่าถึงจะอาบเสร็จ ตั้งแต่6 โมงอย่างเงี้ย
อืม
มันเดือดร้อนเนี่ยนี่ก็ฝีมือนักการเมืองไงเพราะมันไม่มีธรรมะไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ย นั่นอีกหลายเรื่องที่นักการเมืองมันทำปุยี่ปุยำต่อบ้านเมืองนี้แต่พวกเราไม่ค่อยเข้าใจคนไทยเราก็คิดว่านี่มันคือเรื่องปกติ
ครับ
แบ่งกันกินบ้างมึงบ้างกูบ้างแล้วกูอยู่ได้แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่
อืม
บ้านเมืองที่มันเดือดร้อนทุกวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบเนี่ยนะ ฝีมือนักการเมืองทั้งนั้นแหละ ไม่มีถ้าไม่ใช่นักการเมืองขี้ช่อแล้วป่านนี้ประเทศไทยรวยกว่านี้เยอะแยะแล้วคุณก็อย่าเอาแต่พยักหน้าที่ออกเสียงบ้างจะได้เขาจะได้รู้ว่าคุณชื่ออะไร
ครับ ผมตั้งใจฟังอยู่
<laughs> เขาจะได้รู้ว่าคุณชื่ออะไรแล้วพูดถึงนักการเมืองยังไงเผื่อจะได้ทำอย่างน้อยก็กระตุ้นต่อมสำนึกให้เขาได้รับรู้มั่งว่าคนรุ่นใหม่อย่างคุณเนี่ยอย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยมองเขาอย่างไรเขาจะได้รู้สำนึกบ้าง
ครับ
เพื่อประโยชน์ทั้งนั้นแหละคุณประโยชน์เขานะไม่ใช่
ครับ
ประโยชน์ประเทศไม่ใช่ประโยชน์เรา เอาละที่คุณมารายการนี้คุณกลับไปแย่แน่ๆ
เวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิตนั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม